เมืองชนบทเล็กๆชื่อกลับในแจ็คสันเคาน์ตีรัฐอาร์คันซอมีขนาดเล็กทุกคนรู้จักกันดีครอบครัวอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคนด้วยประชากรเพียงสามร้อยกว่าคนมีความรู้สึกของชุมชนที่เหนียวแน่นและปลอดภัยกลับเป็นบ้านของซิดนีย์ ซัทเทอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปีเกิดจากแม็กกี้และไดออนซิดนีย์เป็นลูกคนเล็กสุดจากพี่น้องสามคนพี่ชายสองคนของเธอไทเลอร์และแซมคอยปกป้องเธออย่างมากแม็กกี้บอกว่าเธอกับซิดนีย์เป็นเพื่อนสนิทที่สุดทำทุกอย่างด้วยกันและคุยกันหลายครั้งต่อวันซิดนีย์ถูกเป็นคนสดใสร่าเริงมีรอยยิ้ม กว้างใหญ่เธออาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มที่คบกันมาสี่ปีชื่ออเล็กชอบเดินเล่นนานๆกับสุนัขของเธอออกกำลังกายช้อปปิ้งและใช้เวลากับหลานสาวตัวน้อยที่เรียกเธอว่าป้าซัสซี่เพื่อนสนิทของเธอจอแดนบอกว่าไม่มีใครรู้ใจเพื่อนในเท่าซิดนีย์เธอรู้ว่าคุณต้องการอะไรและเมื่อไหร่เธอจบการศึกษาในฐานะนักเรียนดีเด่นและคำคมในสมุดรุ่นของเธอเขียนว่าความหมายของชีวิตคือการค้นพบของขวัญของคุณเป้าหมายของชีวิตคือการมอบมันให้ผู้อื่นซึ่งสะท้อนตัวตนของเธอที่สนับสนุนยกระดับจิตใจและมีความเมตตาเหมาะสมกับงานของเธอในฐาน พยาบาลที่ศูนย์การแพทย์แฮร์ริส ในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบ ซิดนีย์และครอบครัวไปพักผ่อนช่วงฤดูร้อนที่เดสฟลอริดากลับบ้านในวันที่ สิบแปด สิงหาคมวันรุ่งขึ้นภาพจากกล้องริงของซิดนีย์แสดงให้เห็นเธอกำลังหยิบของจากรถเธอสวมชุดออกกำลังกายเพราะเพิ่งไปยิมกับเทรนเนอร์เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเธอกำลังแกะของจากทริปเตรียมตัวกลับไปทำงานและไปหาแม็กกี้เพื่อส่งจดหมายบางส่วนเธอบอกว่าจะกลับบ้านไปอบบราวนี่หรือคุกกี้และอยากไปวิ่งด้วยแม็กกี้เตือนเธอไม่ให้หักโหมเกินไปแต่ออกกำลังกายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของซิดนีย์เธอทำเกือบทุกวันและถึงแม้จะไปยิมมาแล้ว การวิ่งในสภาพอากาศแบบนี้เพื่อผ่อนคลายและมีเวลาส่วนตัวนั้นน่าสนใจเกินกว่าจะปล่อยผ่านรักนะเดี๋ยวคุยกันเธอบอกขณะเดินออกจากประตูรักเหมือนกันแม็กกี้ตะโกนตอบซิดนีย์กลับบ้านตั้งค่า Apple Watch และออกจากบ้าน คนขับรถ ยู พี เอส เห็นเธอกำลังวิ่งอยู่ในบริเวณถนนสเตทไฮเวย์สิบแปดระหว่างนิวพอร์ตและกลับประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาเขาจำเธอได้ชัดเจนเพราะถนนแถบนี้แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีรถคันอื่นไม่มีคนมีเพียงบ้านและฟาร์มไม่กี่แห่งเป็นพื้นที่ชนบทสุดๆ สองสามชั่วโมงผ่านไปอเล็กที่อยู่บ้านเริ่มกังวลเขาไม่ได้รับข่าวจากซิดนีย์เขาโทรหาแม็กกี้แต่เธอก็ไม่รู้เรื่องอะไรตั้งแต่ซิดนีย์ออกจากบ้านโทรศัพท์ของเธอเข้าสู่ข้อความเสียง Snapchat ไม่ถูกเปิดมาหลายชั่วโมงและไม่มีข้อความตอบกลับเลยต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเพราะนี่ไม่ใช่นิสัยของเธอและเธอจะไม่ยอมให้ใครต้องกังวลเธอบาดเจ็บและนอนอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือมีอะไรเลวร้ายกว่านั้นเกิดขึ้นกลับไม่ใช่เมืองที่มีอาชญากรรมมากนักเมื่อมืดลงและอากาศหนาวขึ้นตำรวจเริ่มทำงานและการค้นหาเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง เช้าวันรุ่งขึ้นเวลา เจ็ดนาฬิกาครอบครัวของซิดนีย์พร้อมด้วยสำนักงานนายอำเภอแจ็คสันเคาน์ตีกรมราชทัณฑ์อาร์คันซอตำรวจรัฐอาร์คันซอเจ้าหน้าที่ ยู เอส Marshals เอฟ บี ไอ และสถานีตำรวจอีกสามแห่งกระจายกำลังกันค้นหาระหว่างพักการค้นหาแม็กกี้คุยกับเกษตรกรที่มีชื่อเสียงชื่อเควกเขาเรียนจบมาก่อนซิดนีย์ สองสาม ปีเขาบอกว่าเห็นเธอวิ่งแต่ไม่มีอะไรผิดปกติเธอไม่บาดเจ็บและไม่มีใครตามเธอทั้งทางเท้าหรือโดยรถยนต์ การค้นหาหญิงสาวที่หายตัวไปในแจ็คสันเคาน์ตีกำลังดำเนินต่อไปซิดนีย์ ซัทเทอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปีถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายขณะวิ่งบนถนนไฮเวย์ สิบแปด ระหว่างนิวพอร์ตและกลับแคลคริสรายงานจากแจ็คสันเคาน์ตีเกี่ยวกับความคืบหน้าการค้นหาถนนคันทรีโรด สี่สิบเอ็ด เป็นสถานที่สุดท้ายที่เห็นซิดนีย์เส้นทางนี้เป็นเส้นทางวิ่งปกติของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่ขับรถไปมาเพื่อค้นหาเธอเจ้าหน้าที่จากทั่วเคาน์ตีและรัฐกำลังใช้ทุกวิธีเพื่อตามหาซิดนีย์นายอำเภอเดวิดลูคัสกล่าวว่าเธอถูกเห็นครั้งสุดท้ายประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีบนถนนใกล้ บ้านเธอเดินและวิ่งอยู่คนขับ ยู พี เอส รายงานว่าเห็นเธอแต่หลังจากนั้นไม่มีใครได้ยินจากเธออีกและไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นลูคัสยืนยันว่าเธอพกโทรศัพท์และพวกเขาพยายามติดตามตำแหน่งสุดท้ายจากสัญญาณโทรศัพท์ของแอททีซึ่งบ่งชี้ว่าเธออยู่ในบริเวณนั้น ไม่ใช่แค่ตำรวจที่ค้นหาอาสาสมัครอย่างไว้บราวน์ช่วยค้นหาในวันหยุดของเขาเขาตกใจที่เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในชุมชนชนบทเล็กๆนี้และหวังว่าความพยายามของทุกคนจะช่วยให้พบเบาะแสไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดในตอนนี้หากใครมีข้อมูลหรือคิดว่าเห็นเธอโปรดติดต่อสำนักงานนายอำเภอแจ็คสันเคาน์ตี ซิดนีย์พกโทรศัพท์และ Apple Watch ไปด้วยสัญญาณจากโทรศัพท์ระบุตำแหน่งสุดท้ายใกล้กับที่เควกและคนขับ ยู พี เอส เห็นเธอวันรุ่งขึ้นพวกเขาพบโทรศัพท์ของเธอบนพื้นไม่เสียหายห่างจากบ้านเธอไม่ถึงหนึ่งในสี่ไมล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อมามีอาสาสมัครราวสามร้อยคนเข้าร่วมแต่ยิ่งค้นหามากเท่าไหร่ความรู้สึกไม่ดีก็ยิ่งเพิ่มขึ้นซิดนีย์ตัวเล็กสูงห้าฟุตสามนิ้วน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์หากถูกโจมตีหรือถูกลากขึ้นรถบนถนนเปลี่ยวคงไม่ยากที่จะทำร้ายเธอแม็กกี้ที่เดินค้นหาตามถนนอย่างไม่หยุดหย่อนพบลูกปัดสีขาวเล็กๆซึ่งเธอรู้ว่าเป็นของกำไลข้อ มือของลูกสาวทุกคนที่ไม่ได้ออกค้นหากำลังจัดพิธีไว้อาลัยการหายตัวไปของเธอทำให้เมืองนี้หยุดนิ่ง วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมการค้นหาดำเนินต่อตั้งแต่เช้าตำรวจประกาศว่ากำลังตามเบาะแสหลายสายและเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมามีการจับกุมผู้ต้องสงสัยในคดีนี้แต่ยังไม่เปิดเผยตัวตนเขาถูกนำตัวไปที่เรือนจำแจ็คสันเคาน์ตีคดีคนหายกลายเป็นการสืบสวนประเภทอื่นในคืนนั้นนายอำเภอแจ็คสันเคาน์ตีเดวิดลูคัสยืนยันว่าร่างของซิดนีย์ ซัทเทอร์แลนด์วัยยี่สิบห้า ปีถูกพบฝังอยู่ในหลุมตื้นในทุ่งนาใกล้จุดที่ทุกคนค้นหาผู้ตรวจสอบทางการแพทย์ระบุว่าเธอเสียชีวิตจากบาดแผลถูกตีหลายครั้งลูคัสกล่าวว่าคดีนี้กระทบเขาเป็นการส่วนตัวมากกว่าคอ ดีอื่นๆเพราะเขารู้จักครอบครัวของซิดนีย์ดีและเห็นเธอเติบโตมา ทุกอย่างเกี่ยวกับการระลึกถึงซิดนีย์และให้เกียรติแสงสว่างที่ดับไปชุมชนนี้เมื่อเกิดโศกนาฏกรรมทุกคนออกมาช่วยกันเต็มที่เพียงไม่กี่วันหลังจากซิดนีย์ออกไปวิ่งและไม่กลับมาฝูงชนบอกว่าเธอเป็นเพื่อนของทุกคนแทนที่จะจดจ่อกับการจากไปของเธอพวกเขานึกถึงสิ่งที่เธอทิ้งไว้เธอเป็นคนที่ไม่ต้องการการยอมรับเป็นผู้ให้อย่างเงียบๆเป็นคนมีชีวิตชีวารักใคร่และเมตตาจากเทียนสู่เทียนความทรงจำต่อความทรงจำผู้คนให้เกียรติซิดนีย์ ซัทเทอร์แลนด์ในคืนนั้น สองวันต่อมาตำรวจระบุตัวผู้ต้องสงสัยคือเควกลินวัย ยี่สิบแปด ปีคนเดียวกับที่บอกแม็กกี้ว่าเห็นซิดนีย์วิ่งเขาเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ช่วยค้นหาและปลอบโยนครอบครัวของเธอแม้กระทั่งกอดแม็กกี้แม็กกี้แล้วว่าเธอถามเควกว่าเห็นอะไรผิดปกติหรือไม่เขาตอบว่าไม่เธอแค่วิ่งและกอดเธอเบาๆแต่เธอรู้สึกว่ามีอะไรแปลก เควกเป็นเกษตรกรท้องถิ่นรุ่นที่สามแต่งงานแล้วมีลูกเลี้ยงสามคนดูแลที่ดินราว หกพัน เอเคอร์หลายคนรู้จักเขาหรือรู้จักครอบครัวของเขาซึ่งเคยได้รับรางวัลครอบครัวเกษตรกรแห่งปีของแจ็คสันเคาน์ตีในปี สองพันสิบหก เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าซิดนีย์และเควกเคยเป็นเพื่อนใน Facebook แต่ไม่ระบุว่าสนิทกันแค่ไหนเควกทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าสายตาของตำรวจเมื่อเขาเดินเข้าไปในสถานีและบอกว่าเขาอาจเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเธอเขาและพ่อของเขาให้อนุญาตให้ตำรวจค้นรถกระบะและพบรอยเลือดที่ท้ายรถข้อมูลจากโทรศัพท์ของเขาระบุว่าเขาอยู่ใกล้จุดที่พบโป โทรศัพท์และร่างของซิดนีย์ซึ่งอยู่ใกล้ฟาร์มของเขาภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของเขาแสดงให้เห็นเขาขับรถออกไปและกลับมาพร้อมรอยบุบบนรถเขายอมรับว่าขับรถชนเธอและตื่นตระหนกกลัวว่าจะมีปัญหาเขาอ้างว่าชนเธอโดยบังเอิญเพราะฝุ่นบดบังทัศนวิสัยเขาบอกว่านำร่างของเธอขึ้นรถขับไปสักพักถอดเสื้อผ้าของเธอและยุ่งกับร่างของเธอก่อนฝังเขายังบอกตำรวจว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่ตอนก่อเหตุอยู่ในตะกร้าซักผ้าที่บ้านแม่ของเขาตำรวจยึดเสื้อสีดำที่มีผมสีบลอนด์ติดอยู่และกางเกงขาสั้นสีดำและชมพู เควกลูเวลลินวัย ยี่สิบแปด ปีถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาข่มขืนและลักพาตัวเขาไม่รับสารภาพและถูกตัดสินว่ามีความสามารถในการขึ้นศาลหากถูกตัดสินว่ามีความผิดเขาอาจเผชิญโทษประหารชีวิตภรรยาของเขายื่นฟ้องหย่าและตำรวจยืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์และไม่รู้ว่าเขาทำได้แหล่งข่าวนิรนามระบุว่าเควกเคยมีพฤติกรรมน่าสงสัยเช่นแอบดูผู้หญิงในห้องนอนหรือขณะอาบน้ำและเคยสะกดรอยตามเด็กสาวที่เขาหมกมุ่นตำรวจเชื่อว่าเขาขับรถไปทางตะวันตกบนถนนคันทรีโรด สี่สิบเอ็ด เห็นซิดนีย์หันรถกลับชนเธอโดยเจตนาลักพาตัวนำร่างขึ้น รถกระบะและข่มขืนก่อนฝังเธอ งานศพของซิดนีย์มีผู้คนมากมายที่ต้องการกล่าวคำอำลาและสนับสนุนครอบครัวถ่ายทอดสดเพื่อให้ทุกคนร่วมได้เควกยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจชนเธอแต่คำพูดของเขาขัดแย้งกับสิ่งที่อัยการและตำรวจเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงเขาบอกนักจิตวิทยาว่าพยายามลืมการฆาตกรรมและกลับไปใช้ชีวิตปกติอัยการหารือเรื่องข้อตกลงกับครอบครัวซัตเทอร์แลนด์ซึ่งยอมรับเพื่อถอนโทษประหารและยกเลิกข้อหาลักพาตัวและล่วงละเมิดศพครอบครัวต้องการความยุติธรรมแต่ไม่อยากให้มีบาดแผลเพิ่มเติมเอมี่แม่ของแฟนซิดนีย์กล่าวว่าเธอหวังว่าเขาจะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตแล เผชิญชะตากรรมในเรือนจำแม็กกี้กล่าวในศาลขอให้เควกมองตาเธอเธอไม่ใช่ของนายที่จะพรากมือที่นายกอดฉันคือมือที่ฆ่าเธอความยุติธรรมที่แท้จริงคือให้ซิดนีย์อยู่ที่นี่สิ่งที่นายพรากไปเมื่อ สี่ร้อยแปด วันก่อนเราไม่มีวันได้คืนเธอต่อสู้นายหรือไม่เธอร้องไห้หรือไม่เธอเรียกหาพี่ชายของเธอหรือไม่มันคุ้มค่าหรือเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีทันบน วันนี้ผู้พิพากษาอนุมัติข้อตกลงที่ส่งตัวเควกลูเวลินไปจำคุกตลอดชีวิตแม็กกี้กล่าวว่าเธอไม่ต้องกังวลเรื่องเขาอีกและครอบครัวเลือกชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยงการพิจารณาคดีทนายของเควกบอกว่าเขาแสดงความรับผิดชอบแทมมี่วัสันญาติห่างๆของเควกร้องไห้และรู้สึกเสียใจกับครอบครัวของซิดนีย์และพ่อแม่ของเควกที่สูญเสียลูกชาย บ่ายวันนั้นซิดนีย์ออกไปวิ่งในอากาศอบอุ่นบนถนนที่เธอรู้จักตั้งแต่เด็กไม่มีใครคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและก่อให้เกิดความสูญเสียอันใหญ่หลวงทุกวันนี้ผู้คนยังคงจัดงานวิ่งและกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงซิดนีย์โดยมักสวมสีชมพูที่เธอชื่นชอบงานหนึ่งชื่อ Finish Sydney's Run จัดขึ้นทุกปีเพื่อรำลึกถึงเธอแดเนียลไรท์เพื่อนที่เติบโตมากับซิดนีย์บอกว่าเธอวิ่ง แปดจุดหนึ่งเก้า ไมล์เพื่อนึกถึงเพื่อนที่ไม่ได้กลับบ้านจากเส้นทางของเธอวิญญาณของเธอโบยบินในทุกการวิ่งทุกการแชร์ในโซเชียลมีเดีย เรื่องราวของเธอถูกเล่าต่อและผู้คนอยากรู้ว่าเธอคือใคร สะพานลอยที่ถนนไฮเวย์หกสิบเจ็ดและสเตทไฮเวย์หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดใกล้ถนนคันทรีโรดสี่สิบเอ็ดถูกเปลี่ยนชื่อเป็นซินิซารันมอมลูกปัดที่แม็กกี้พบถูกเก็บไว้ในกำไลบนข้อมือของเธอครอบครัวซัตเทอร์แลนด์กำลังสร้างมูลนิธิในชื่อของซิดนีย์และมีทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยอาร์คันซอสเตทที่เรียนด้านการแพทย์คุณสามารถรู้สึกถึงวิญญาณของเธอทั่วเมืองเล็กๆนี้เธอยังอยู่แม้ในรูปแบบที่ต่างออกไปเพื่อนของเธอเมลานีกล่าวว่าชีวิตของซิดนีย์สวยงามเธอคือสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์อยากเป็น ขอบคุณที่ติดตามหากต้องการสนับสนุนช่องของเราและช่วยให้เราสร้างเนื้อหาต่อไปเรามี Patreon พร้อมสิทธิพิเศษรวมถึงตอนพิเศษเบื้องหลังและการเข้าถึงล่วงหน้าโดยไม่มีโฆษณา